สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กระทรวงกลาโหมไต้หวันเปิดเผยว่า จีนกำลังสร้างเรือยกพลขึ้นบกฝั่งไต้หวัน ทำให้หลายฝ่ายมองว่านี่เป็นสัญญาณเตรียมบุกไต้หวัน ผู้สื่อข่าวต่างประเทศของสถานีโทรทัศน์ PTS ได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอังกฤษ ซึ่งเธอเป็นคนกลุ่มแรกๆที่ยืนยันและวิเคราะห์ข่าวดังกล่าว
หลังคลิปที่ถ่ายทำที่ชายหาดในกวางตุ้งประเทศจีนถูกเผยแพร่ในข่าวทหารเรือก็สร้างความฮือฮาในวงการทหารทันที โดยผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเรือข้ามฟากเหล่านี้จะทำให้ภาพลักษณ์เกี่ยวกับกองทัพเทินน้ำเทินบกของจีนแบบเดิมๆเปลี่ยนแปลงไป เพราะเรือยกพลขึ้นบกเหล่านี้มีความพิเศษเสมือนท่าเรือเคลื่อนที่ ท้องเรือมีเสาที่สามารถเลื่อนขึ้นลงได้อัตโนมัติ ทำให้เรือแล่นได้อย่างเสถียรในสภาพอากาศแปรปรวน นอกจากนี้ด้านท้ายเรือมีพื้นที่กว้างที่สามารถเชื่อมต่อกับเรือเฟอร์รี่ที่บรรจุรถถังไว้เต็มลำได้ ส่วนที่ด้านหน้าของเรือก็มีสะพานขึ้นฝั่งที่ยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ซึ่งสามารถข้ามข้อจำกัดด้านภูมิประเทศ และเชื่อมต่อกับถนนริมชายหาดได้อย่างง่ายดาย
How many of them have been built so far?
Um, we're not exactly sure. It looks to be around four or five,
Mhm.
but given the speed with which these have been built and given that they are now evidently have been tested and look like they work.
ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าในสถานการณ์สงคราม เรือข้ามฟากพิเศษจะถูกใช้เพื่อขนส่งกำลังทหารชุดที่สอง หลังจากที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนสามารถควบคุมอำนาจทางทะเลและอากาศได้แล้ว การวางแผนทางทหารของจีนแสดงให้เห็นถึงความรุกรานที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยทั้งกองทัพเรือกองทัพเรือพลเรือนและแม้แต่เรือพาณิชย์ทั่วไปก็ถูกนำมาใช้ในทางทหาร ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าไต้หวันควรรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร
If you look at the kind of abstract problem of invading Taiwan, it is really difficult. And it's not like China is going to sail across the strait, land its forces, and that will be the end of it.
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการค้นพบนี้จะไม่กระทบต่อแผนการป้องกันของไต้หวันในภาพรวม แต่จะกระตุ้นให้กองทัพไต้หวันขยายการเฝ้าระวังแนวชายแดนเพิ่มมากขึ้น และเชื่อมั่นว่าไต้หวันมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายกำลังป้องกันได้อย่างรวดเร็วในทุกพื้นที่
ครอบครัวหนึ่งไปทานอาหารร้านสเต็กชื่อดังในนครไถหนาน ระหว่างที่เด็กทานอาหารอยู่นั้น กลับคายน็อตออกมาสร้างความตกใจอย่างมาก โชคดีที่เด็กยังไม่ได้กลืนลงไป ภายหลังทางร้านได้ออกมาขอโทษและไม่คิดค่าอาหารจานนั้น ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขของไถหนานระบุว่าจะเข้าตรวจสอบร้านโดยทันที ชาวเน็ตโพสต์ว่าพาลูกไปกินสเต็ก ลูกเจอน็อตเล็กๆสีดำอยู่ในพาสต้าที่เสิร์ฟบนกระทะร้อน โชคดีที่เด็กคายออกมาก่อน ทางร้านชี้แจงว่าเส้นพาสต้าเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจากโรงงานภายนอก และไม่ทราบแน่ชัดว่าน็อตนี้หลุดมาจากขั้นตอนไหน อย่างไรก็ตามทางร้านขอโทษลูกค้าทันที นอกจากนี้ด้านสาธารณสุขจะดำเนินการตรวจสอบต่อไป MRT ไทเปจับมือกับบริษัทเทคโนโลยี เปิดตัวระบบ เอ ไอ ตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติ ที่อาจทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยบนรถไฟฟ้า เมื่อเกิดเหตุระบบจะส่งสัญญาณแจ้งไปยังห้องควบคุม เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที
ระบบ เอ ไอ จากกล้องในขบวนรถจะตรวจจับและวิเคราะห์การใช้ความรุนแรงของผู้โดยสาร พร้อมส่งสัญญาณเตือนภัย MRT ไทเปร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีเปิดตัวขบวนรถไฟฟ้าระบบ เอ ไอ ครั้งแรก โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ จำลองสถานการณ์ผิดปกติมากกว่า สิบ รูปแบบ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขบวนรถไฟฟ้า
比如说快速移动，那或者是说有对峙的情况，那系统会把它认定为异常状态。哦，那在一秒之内，它画面跟静音都会传到驾驶室的行车专员。
在三年前，我们的精准度大概是在八十五 percent，啊，那相信我们在这个导入之后，很快的我们就会提升到九十五 percent 以上。
ในช่วงพัฒนาระบบจะใช้การวิเคราะห์พฤติกรรมทางกายภาพเพื่อฝึกฝนความสามารถในการตรวจจับ โดยนอกจากตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติแล้วยังสามารถตรวจสอบความหนาแน่นของผู้โดยสารได้อีกด้วย และเมื่อขบวนรถหยุดให้บริการระบบยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลียร์พื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการอัปเกรดหน้าจอแสดงสถานีเพื่อให้ผู้โดยสารไม่พลาดข้อมูล ขณะนี้เริ่มทดลองใช้ในขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงเพียงสายเดียว
突发状况，有些人不知道东西在哪里，怎么样按的话，这样会比较好一点，对乘客比较有保障。
MRT ไทเประบุว่าระบบรถไฟฟ้าดิจิทัลใช้เทคโนโลยี Edge Computing เป็นหลัก โดยในอนาคตจะมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เพื่อให้บริการที่เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่และเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ
การปล่อยโคมลอยในผิงซีนครนิวไทเป เป็นกิจกรรมยอดฮิต คาดว่ามีการปล่อยโคมลอยเกือบ สี่แสน ลูกต่อปี อย่างไรก็ตามซากโคมที่ถูกเผาไหม้นั้นกระจัดกระจายทั่วทั้งพื้นที่ สร้างความสกปรกและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยหัวฟานจึงได้พัฒนาโดรนที่ติดตั้งแขนจับเพื่อเก็บซากโคมที่ตกอยู่ตามที่สูงโดยเฉพาะ โคมสีแดงขาวลอยสวยเต็มฟ้าในผิงซี แต่ละปีมีการปล่อยโคมลอยกว่า สี่แสน ลูก ทำให้หุบเขาเต็มไปด้วยซากโคมแม้จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเก็บกวาดแต่ก็ยังไม่พอ มหาวิทยาลัยหัวฟานจึงพัฒนาโดรนแบบหลายใบพัดที่หนักเพียง สามจุดห้า กิโลกรัม แต่เก็บขยะได้ถึง สอง กิโลกรัมต่อเที่ยว บินได้ไกลถึง สี่ กิโลเมตร ซึ่งเป็นการออกแบบเพื่อเก็บซากโคมลอยเหล่านี้โดยเฉพาะ ทั้งนี้ทีมวิจัยยังตั้งเป้าว่าจะพัฒนาให้สามารถดักจับโคมลอยได้ตั้งแต่กลางอากาศในอนาคตอีกด้วย เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุไฟป่าในพื้นที่ภูเขาตะวันออกเฉียงใต้ของเกาหลีใต้ ขณะนี้ไฟป่ายังคงลุกลามอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบหก ราย และบาดเจ็บอีก สามสิบ ราย ไฟป่ายังคงลามเผาวัดโบราณอายุกว่าพันปี โดยทางการเกาหลีใต้ระบุว่านี่เป็นไฟป่าครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และกำลังระดมกำลังจากทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ไฟป่าในภาคใต้ของเกาหลีใต้ยังคงลุกลาม ส่งผลให้ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบหก ราย บาดเจ็บ สามสิบ ราย และมีการอพยพประชาชนกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คนออกจากพื้นที่ ตำรวจรายงานว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุวัย หกสิบ ปีขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีนักบินรายหนึ่งเสียชีวิต หลังเฮลิคอปเตอร์ตกขณะปฏิบัติหน้าที่ไฟป่าที่ปะทุขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมได้เผาทำลายพื้นที่ป่ากว่า สามหมื่นหกพัน เฮกตาร์ และยังคงลุกลามเข้าสู่เขตเมืองโดยวัดอุนรัมซา ซึ่งเป็นวัดโบราณอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ในจังหวัดคยองซังเหนือก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก
정말 간절하게 아무 탈이 없으기 바랬는데 그런 소식을 듣고는 솔직히 해가지고 뭐 정신을 못 차릴 정도로 참담함을 느끼고 정말 왜 이런 일이 일어날까라는 그런 굉장히 그 고통스러운 그런 마음이었습니다.
ทางการเกาหลีใต้ได้ยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับสูงสุดและประกาศระดมกำลังทั่วประเทศ ได้ส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า สี่พัน นาย และเฮลิคอปเตอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ลำเข้าช่วยเหลือ รักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้ระบุว่าเหตุไฟไหม้ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเกาหลีใต้
우리나라에 주둔하고 있는 미군으로부터도 헬기의 지원을 받는 등 이러한 재원을 지원, 지원을 최대한 동원해서 진화 작업에 전력을 다하고 있습니다.
นอกจากนี้ทางการเกาหลีใต้ระบุว่าอากาศที่แห้งแล้งและลมแรงทำให้การควบคุมเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของสิงโตที่ยูเครน แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ